ครับ
สวัสดีครับยุทธจักรตลาดคนเดินเมืองมวยพลครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัด 100 ปอนด์เลยพิกัดแชมป์เราเลยเนาะน้ำหนักนี้เมื่อกี้มาสอบเป็นไง
ปอนด์ครับ เกินจุดแปดครับ
จุดแปดนะนิดหน่อย3-4 ขีดแล้วเราซ้อมอยู่ที่ไหนตอนนี้
อยู่ค่ายมวยปอปะอินครับ
ตอนนี้มีใครช่วยปั้มช่วยซ้อมบ้างครับ
มีอานนท์แบงค์ไทยบัวเขียวครับ
ก็พี่ๆช่วยกันเนาะเก็บตัวมากี่วันครับไฟนี้
ครับผม 3 อาทิตย์กว่าครับ
ก็พอดีเลยแล้วล่าสุดชกไว้ที่ไหน
อ้อมน้อยครับ
เป็นไงครับวันนั้น
ชนะน็อกยกสี่วุฒิชัยปอวุฒิชัยครับ
เออ ข้ามไปชกที่นู่นก็น็อกเข้ามา
ครับผม
แล้วกลับมาที่นี่เจอใครครับพรุ่งนี้
เจอ เหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นครับ
เหนือพยัคฆ์เคยเจอกันไหม
ยังครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายัง
ดูนิดหน่อยครับ
ก็ศึกษามานิดหน่อยนะเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ครับ ก็บู๊ดุดันครับเข่าในครับ
ครับ วางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
ตามสไตล์ครับ
ก็ฝีมือของเราเนาะคิดว่าถ้าต้นๆเขามาแรกเลยเราทำไงอะ
ก็ไปเรื่อยๆครับ
คิดว่าเอาศัยฝีมือเราอยู่นะ
อืม
แล้วเราในชีวิตนี้ป้องกันแชมป์มากี่ไฟต์แล้ว
ยังครับ
ยังเลยนี่คือได้มาก็นี่เพิ่งป้องครั้งแรกเลย ยังตื่นเต้นอยู่ไหม
ยังไม่ครับ
ก็หายตื่นเต้นแล้วเนาะเราอยู่แล้วครับ
อายุ20ครับ
ครบคนจังหวัด
หนองคายครับ
ไปปล่อยกิโล
49 50ครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
ฝีมือครับ
ตาซ้ายหรือขวา
ขวา
สูง100
67ครับ
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
50กว่าครั้ง
ฝากไปต้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ฝากช่วยเชียร์ยุทธจักรตลาดคนเดินเมืองมณฑลด้วยครับ
ครับผมขอบคุณครับครับ
สวัสดีครับ ผมเหนือพยัคฆ์ประชาชื่นครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่
100 ปอนด์
100 ปอนด์นะเป็นไงมาสอบครั้งแรกเมื่อกี้
ผ่านครับ
ผ่านเลยเนาะคุมมากี่โล100 ปอนด์ตอนนี้
คุมมา3-4 กิโลครับ
ครับเราซ้อมอยู่ที่
ค่ายมวยศรีกำนันเมงครับ
ก็ที่จังหวัดชัยนาทเลยเนาะผู้บังผู้ซ้อมมีใครบ้าง
ครับ มีเหนือธรณีครับ แล้วก็แสนเมืองน้อยครับ
เก็บตัวมากี่วันครับไฟนี้รวมๆแล้ว
เดือนกว่า
เป็นเดือนเลยนะเพราะว่าล่าสุดเราชกไว้ที่ไหน
ครับ ที่นี่ครับ
ที่นี่ตั้งแต่ต้นเดือน
ต้นเดือนเดือนที่แล้ว
เดือนที่แล้วเลยเป็นไงวันนั้น
ครับ ชนะครับ
ชนะใครมานะ
ชนะบอลชัยครับ
ชนะบอนไซนะหรือว่าลุง 3B
ครับ
วันนั้นชนะเขายังไง
ชนะเขา
เพราะต้นๆเข้ามา
หนักแรง
หนักแรงเราก็ดักเข่าเลยแล้วพรุ่งนี้ต้องเจอใครครับ
ครับ ยุทธจักรครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายัง
ดูแล้วครับ
เป็นไงบ้างเขามีอะไรบ้าง
เขาก็ สไตล์มวยฝีมือครับ
วางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
ต่อยไปตามเกมบนเวทีครับ
ครับผมคิดว่าเราจะเปิดเกมยกไหนดี
ยกแรกยกสองเลยครับ
เอ้ยคือเดินลุยเลยเหรอเพราะว่าอะไรอ่ะ
ครับ อยากได้แชมป์กลับบ้านครับ
เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ชิงแชมป์จากเขาด้วยเนาะ
ครับ
เราในชีวิตเคยชิงแชมป์ยัง
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยนี่คือครั้งแรกเลยตื่นเต้นไหม
ครับ ครับ ก็ตื่นเต้นอยู่ครับ
ตื่นเต้นนะ
ครับ
แล้วอายุเท่าไหร่แล้วครับ
16 ครับ
คนจังหวัดอะไร
ร้อยเอ็ดครับ
ไปปล่อยกิโลแล้วเรา
ประมาณ50 โลครับ
ครับพื้นเพเราเป็นมวยอะไร
มวยเข่าครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อยเท่าไหร่
169
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
40-50 ไฟต์
ฝากพี่น้องได้เชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ